เบิ้งนี่ครับเบิ้งนี่ เบิ้งนี่ครับ เบิ้งนี่สะก้อนปลาปลาตัวละกิโล ขึ้นมาเลยปลาหลุดพอดีหลุดพอดีปลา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 ตัวใหญ่เลยวะ อืดจากฝุ่นฝุ่นกินหมแห้งเลย เอาสวัสดีครับพี่น้องผมแน็กบ่าวอีสานนะครับเดี๋ยวมื้อนี้ผมจะพาพี่น้องมาเบิ่งการใส่เบ็ดของผมนะครับ ก็คือผมจะใส่อยู่ประมาณ3ไฮ่นะครับที่หม่องข้างหน้าที่เห็นไกลๆพุ่นแล้วก็หม่องโพ้นกกไม้กับปลาถูบนี่นะครับ น้ำมันจะมีท่อลอดหม่องปลาถูบขึ้นมาน้ำหนองทมนี่คือหนองกระทุ่มนะครับนี่นะครับน้ำปกติจะเต็มแถวนี้ น้ำเพิ่นลวงลงผมคิดว่าปลามันสิดันท่อขึ้นมามันสิมาค้างอยู่3ไฮ่ครับพี่น้องติดตามเลยครับผม เหยื่อที่ผมใส่มันนี่ก็จะเป็น จิ้งหรีดมันจึงบ่ตาย จิ้งหรีดมันอยู่ลักษณะนี้ เห็นบ่ ใส่ผิวน้ำมันสิ พอมาเห็นมันก็สิหุบเลย มันลอยยุงสั่นนะครับ มันลอยยุงสั่นนะครับ ปลาเห็นมันเห็นยังหาเห็นหน้าผมต้องไล่น้ำลงมานี่ เราจังสิ ไหลลงหนองถมเลยนะเราบัดนี้มันมีอยู่3ไฮ่4ไฮ่3ไฮ่4ไฮ่นี่มันเป็นหม่องร่องรับน้ำปลามันนี่มาขอนอยู่นี่ครับ เอามาเบิ่งกันลุ่นกันหลังนี่ครับพี่น้องปลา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 ตัวใหญ่เลยวะ อืดจากฝุ่นฝุ่นกินหมแห้งเลย เอาถือกล้องไว้ ไปผมว่าเบิ่งใกล้ๆให้พี่น้องเห็น นี่เกี่ยวตัว โอ้ยเหี้ยกิน โอ้โห ตาก เบิ่งเสียงเบ็ดเอาปล่อยให้มันปากข้าง เบิ่งกันนะ ความหนาว พี่น้องมึงเนี่ย แน็กบ่าวอีสาน ปาดตัวไง กัดวะ กัดวะ ดิ้นจนว่าเหมือดแห้งครับพี่น้อง ถือเฮียกิริดดำ เต็มคำเลยอ่ะโอเค ตัวแรกตัวแรก กินเขาข้างหลังเลยปั๊บเรียบร้อย ตัวแรกพี่น้องเดี๋ยวลุ้นกันยาวๆเลย ขึ้น พ้น ไง ตัวนี้เคิงโล่อยู่ อ่ะลุ้นกันตัวต่อไปครับ มาแล้วพี่น้องครับ เบิ้งนี่ครับเบิ้งนี่ เบิ้งนี่ครับ เบิ้งนี่สะกอนปลาปลาตัวละกิโล ขึ้นมาเลยปลาหลุดพอดีหลุดพอดีหลุดพอดีสมมั่วปลา น้ำหน่อยๆไหมพี่น้อง น้ำหน่อยๆปลาเขาสั้นๆถือ ปลา ใช่กูว่ายามจ้ะ วิ่งมือแรงอยู่มาย่ำอีกโอ้โห วานบ่ถือกี่หยัง ปื๊ดบัดนี้หมานแล้วบัดนี้ป้ามันขึ้นสะเคยมายามจ้ะ ยามรอบเดียวพี่น้องวานปลาบ่ถือหนีเลย กินรอบดึก เอาพี่น้องมา เบิ่งพุ่นล่ะปาดอาดลาดบักนี้ เรียบร้อยแล้วพี่น้องเบิ่งพุ่น โตนี้เลยปลาคอไหมไปยกขึ้นว่ามันกำลังยามกำลังอีกนั่น ตื่นเบิด เอาพี่น้อง เบิ่งน้ำกันไปอีก ให้นี่แหละนี่ ให้นี่แหละนี่ เดี๋ยวผมต้องมาย้ำอีกผมต้องมาย้ำอีกให้ เอาครับพี่น้องติดตามต่อไปครับ นี่แหละเฮ็ดโกงโจงอยู่จังสี่แหละนี่ แต่ว่าบันทึกป่า หลังนี้บ่ถือบ่มีบ่ติดเอา เดี๋ยว ติดปลาเดี๋ยวผมถ่ายเบิ่งอีกครับ สรุปพี่น้อง ใส่เบ็ดเทียนี่ นะครับได้ปลาคอ2ตัวกับกบตัวหนึ่งเนาะ นี่ เบ็ดก็ใส่หลายพอสมควรอยู่แต่ว่า มื้อนี้คาดการผิด ว่าเป็นปลาที่ขึ้นมาอยู่นี่บ่ได้แถมมันอยู่ไฮนะครับ โอ้โหกบกูโดดนี้ทั้ง อันอยู่ไฮปลาเขียวๆสิได้ปลาคอใหญ่นะครับกับปลาคอตาย เดี๋ยว เทียต่อไปที่มาย่ำอีกมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเห็น พอปลาคิดว่าปลามันออกจากสางเพิ่นเนาะ <laughs> เฮ้ยปลาคอสางเลยจังสิฮะเอาพี่น้องถ้ามาคลิปนี้ยังได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน็กบ่าวอีสานนำเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ